มาเดี๋ยวเรามา chapter ที่6ต่อครับก็นี่เลย อันที่บอกนะใครที่ไม่ได้ดู chapter ก่อนก็รีไปดูนะครับบาง chapter คะแนนต้องถึงนะครับถึงจะสามารถเริ่ม chapter นั้นได้นะ บางทีผมอาจจะแบบไปรีมา มินจองก่อนเลยฮะอันนี้ แม่ร้านกาแฟระหว่างไปทำงานกันเถอะเอ้ยได้เลยครับ แกน พิมพ์รายงานการขายที่ฉันส่งให้นะพิมพ์ เสียงนะอ๋อ โอป้ามารับฉันหลังปาร์ตี้คืนนี้ได้ไหมแต่ละคน ขอยาเสน่ห์แรงฮะอันนี้ ถ้าไม่มีอะไรทำมาที่ร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่หน่อยก็ได้เลิกนอนอยู่บ้านเฉยๆแล้วทำอะไรบ้าง แล้วเราไม่ทำงานด้วยหรอ หรือวันนี้มันหยุด เราคุยกันหลังเรื่องงานได้ไหม
아, 빨리 일어나야겠 다.
เออฉันต้องลุกแล้วจริงๆ
아, 벌써 다 너덜너 덜해졌네.
เดี๋ยวเราโดนปลาไป ดูนี่สิมันเริ่มนั่นไงโดนละ
이거 봐, 이거 봐.
เห็นไหมเห็นไหมเธอบอกจะถอนได้2 วันแต่ยังอยู่เลย
이틀만 붙인다 더니 여태 붙 어있 네.
아, 지 금 떼 잖아 요.
เออฉันจะถอดเดี๋ยวนี้แหละ
어이구,
จริงๆนะเธอไม่รู้ว่าสัญญาสำคัญแค่ไหน
약 속이 얼 마나 중 요한 건지 몰 라? 총각한텐 중 요한 게 뭐 야?
อะไรล่ะสำคัญของคนอย่างเธอ
저 는
สำหรับฉันนะ อันนี้เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่คือคำตอบของสาวๆด้วยปะเนี่ย ต้นไม้ครับบินจองให้ผมเป็นต้นไม้นั่น
전 나 무요.
มันเป็นคำตอบของแบบการเพิ่มหัวใจฮะหรือว่ายายนี่ ผมเลือกมินจองกันแล้วผมจำได้ว่ามินจองบอกให้เราเป็นต้นไม้ไป
야, 고말 수,
เอ๊ะมันซุกวันนี้เธอมาสายอีกหรือ
오늘 은 지각 안 했어?
왔어?
เปล่า อยู่ไหมเนี่ย แอกจี้เลยนี่
음.
아, 하지 마.
고말수 기운이 없어.
ตอนนี้ดูพลังจักรจี้
아, 됐어. 너 어차피 프린터 하러 온 거잖아.
ต้นไม้เดียวน่ะเธอมาปริ้นอะไรใช่ไหมงั้น
그거나 줘.
자.
ทำกันเถอะ มาละ
어?
อ้าว
둘이 또 같이 있 네.
เธออยู่ด้วยกันอีกแล้วเหรอ
안녕하세요.
สวัสดีครับ
야, 너 취직한 거 아니었 어?
เธอได้ทำงาน
아,
หรือยัง
프린트만 하고 가 려고요.
ฉันไปมาปริ้นเอกสารนะ
그래?
จริงเหรอ ทำไมต้องให้เธอก่อน
먹을래?
คืออะไรวะ ลองกินดูก่อนแล้วกัน
먹여줘요.
ป้อนฉันหน่อย
어?
먹여달라고요.
어,
คืออะไรวะเนี่ย
어. 형 소세지 맛있다.
โอ้ไส้กรอกนี้อร่อย
유만아.
อยู่บ้าน หลุด
어, 허리 다쳐 요.
เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวเจ็บหลังนะ
오빠 왔어요?
เธอมาแล้วเหรอ
다 치면 어쩌려고 이걸 혼자 하고 있어요.
คิดอะไรอยู่หรือเปล่า
나와봐요.
เธอจะบาดเจ็บจริงจังนะ
자. 이 무거운 걸 혼자 들려고 했 던 거예요?
ให้ฉันจัดการเองเถอะ
에이, 오빠. 나 은 근 튼튼 해 요.
ฉันแข็งแรงกว่าที่เห็นเยอะนะ
그것보다 오늘 얘기 할 거 있어 서 불렀 는데.
จริงๆแล้วฉันเรียกเธอมาวันนี้เพราะมีเรื่องจะบอก
뭔데요?
อะไรหรอ
나 카페 그만 둘 거 예요.
ฉันจะลาออกจากร้านคาเฟ่
그리 고
แล้วก็
그리고?
저 솔로 데뷔해요.
ฉันเปิดตัวในฐานะศิลปินเดี่ยว
어? 솔로? 솔 로 로 나온다고 요?
เดี๋ยวนะเดี่ยวจะเดบิวต์เดี่ยวเหรอ
와, 대박.
ว้าวน่าทึ่งยินดีด้วย
완전 축하 해요. 와, 나 소름 돋았어.
ฉันขนลุกเลย
사 실 예전부터 얘기는 나오 고 있었 는 데
เขาพูดถึงเรื่องนี้นานแล้ว
오늘 아침에 확정 발 표가 나 서
แต่เพิ่งจะยืนยันเมื่อเช้านี้เอง
아,
오빠한테 제일 먼저 얘기 해주고 싶 어서 불 렀어 요.
ฉันอยากให้เป็นเธอเป็นคน รู้คนแรกเหรอ
이제 밍 밍이 아 니라 박민정 으 로 쓰려고요.
จากนี้เธอจะได้รู้จักฉันในชื่อพักบัญจีไอ้พักมินจอง
역시 민정 님은 뭐든 해낼 줄 알았다니까 요.
ฉันรู้อยู่แล้วเธอต้องได้แน่ขอบใจนะอ๋อเพราะวันนี้เป็นวันสุดท้ายฐานะน่ะ
암튼 오늘 알 바생 마 지막 날이니 까 내가 신메뉴 만들어줄게 요.
ฉันจะขึ้นไปดื่มพิเศษเธอเลยวันนี้ร้านไข่เจ้าของร้านเป็น
근데 이거 이름이 뭐 예요?
땡초 아메리 카노요.
ยายคนนั้นด้วย
진짜 고추네.
ตัวหน้าใส่พริกจริงเหรอเนี่ย
오빠 요즘 피곤해 보여 서 뭐 해주면 좋을 까 고민했 거든요.
ในช่วงนี้เธอดูเหนื่อยๆฉันรู้สึก โอ้
그래서 그냥 커피 보다 는 매운 게 들어가면은 정신이 확 들 것 같아서 만들어 봤어요.
ฉันคิดว่าความเผ็ด ให้ทำให้เธอตื่น ดีกว่ากาแฟธรรมดา
아, 정신이 확 들긴 하 네요.
มันปลุก ให้ตื่นจริงๆ
근데 먹어 본 거 죠?
จะลองชิมแล้วหรือยัง
아니요.
<laughs> ได้ไงบ้วนออกมาลองกินดูก็ได้แบบเป็นน้ำใจ
와, 와, 진짜 맛있다.
ว้าว
와.
정말요? 다행이다. 집에서 종종 만들어 줄게 요.
แต่ได้เธอกินที่บ้านด้วย
왜요?아 니, 안 되 는데?
อะไรนะไม่ต้องหรอกไม่
맛있다면서요.
บอกว่าอร่อยดีนะ
맛 있는데
มันก็อร่อยนะแต่
너무 자주 먹는 것보다 좀 아껴 먹고 싶은 느 낌?
อยากจะ ลิ้มรสครั้งคราวมากกว่ากินบ่อยๆมันควรจะเผ็ดขนาดนี้เลยเหรอ
근데 이거 원래 이렇 게 매워 요?
아, 많이 매워요?
เผ็ดไปหรอ
아, 창고에 사탕 있는데 그거라도 줄게요.
เดี๋ยวฉันจะไปหยิบน้ำตาล จะห้องเก็บกินได้ด้วยเหรอ
잠 시만요.
เดี๋ยวก่อน
찾았다.
오!
อันนี้คือเงาเราเหรออุ้ย
진짜 큰일 날 뻔했 다.
เกือบไปแล้ว โอเคไหมอะ
괜 찮아요?
고마워 요.
ขอบคุณนะ
오빠, 그럼 고 백은 아직 고 민 중인 거죠?
แล้วเรื่องที่ฉันสารภาพไปเธอยังคิดอยู่หรือเปล่า
고민 중인 거 면
ถ้าเธอยังคิดอยู่แปลว่าเธอไม่ได้เกลียดฉันใช่ไหม
나 싫은 건 아니 죠?
아, 제가 민정님을 어떻 게 싫어해 요?
ฉันจะเกลียดเธอได้ยังไงล่ะมินจอง
그럼 나 좋아해 요?
งั้นเธอชอบฉันไหมอุ้ย
좋아하는데,
ฉันชอบเธอแต่เธอเป็นคนดังส่วนฉันเป็นแค่แฟนคลับ
근데 민 정님은 연 예인이 고 전 그 냥 한낱 팬 인데 어떡해요?
อาจจะเป็นไปได้งั้นหรอ เราแค่แฟนคลับ
어?
อะไร แกส่งอะไรมา ได้มาสายขอโทษครับอย่าคิดว่าฮะเปลี่ยน อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว <laughs> ทำไมสายตาดูแปลกๆวะ อย่าคิดว่าจะปล่อยแค่นี้ผ่านฉัน ชอบนายอะ อย่าคิดว่าจะปล่อยผ่านแค่เพราะว่าฉันชอบนายเข้าใจวันนี้ฉันดูเป็นไง ดูดีเลยแหละ เอาแล้ว เกินไปอันนี้ก็เกินไปแต่ใจมีมินจองไง มินจองคนเดียวมินจองคนเดียวท่องไว้ มินจองคนเดียว มินจองคนเดียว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  สังเกตเห็นไหมอยากกินอะไรกลางวันเอาอะไรดีวะ กินบับ กินบับแล้วกันผมว่ากินบับน่าจะอร่อยกินบับอร่อยสุดละ เหมาะเลยฉันกำลังไดเอทกินบับสลับเหมาะสำหรับฉัน เราจะพูดอีกเหรอ วันนี้ใส่ชุด <laughs> ลิปสติกเธอสวยดีนะวันเนี้ย เอา นายพูดถึงอะไร เงียบไปเลยไปหน้ากับฉันมันทน ขอโทษ ทีคืนนี้ฉันมีนัดเลยเอ้า what คือตอบผิดทีเดียวนี่ไม่ไปเลยเหรอ ไม่เป็นไรเรา มินจองคนเดียวแล้วกัน นี่ใครเนี่ย
은비야.
오빠.
어우,
โอป้า
술 냄새.
뭐야, 왜 이제 와. 수트 뭐야?
สูตรนี้มีอะไรเธอดูดีจัง
멋있다. 나만 볼 거야, 이거 입 지 마.
อย่าใส่สูทให้ใครดูนะโอ้ยนี่
얘들아, 내가 말한 내 남친
ดูสินี่แฟนฉัน
어 때? 완전 귀엽지?
เราน่ารักไปเลยใช่ไหม เรา <laughs> ไปมองหน้ากันนะ ทำไมฉันถึงเป็นแฟนคุณทำไมเธอถึงเมาขนาดนี้ เอาเรื่องนี้ก่อนแล้วกันเธอเมาขนาด
얘 왜 이렇게 취했어?
ทำไมเมาขนาดเนี้ย
어 이구, 우리 은비 취했어요.
เธอเมามาก
어.
โอ้พระเจ้า
얘들아, 내가 오빠에 대 해 얼마나 많이 하는지 알아?
เอ๊ะทุกคนพวกเธอรู้ไหมว่าฉันรู้จักโอป้าดีแค่ไหน
며칠 전에도
ไม่กี่วัน ทำให้ฉันได้
사 온 오빠 꽃?
เอฟใหญ่มาก
꽃!
ดอก
꽃 을 제가 선물했거든요.
ไม้ที่ฉันให้เธอ
아.
엄청 큰
ดอกไม้จริงๆ
진짜 꽃.
아.
아, 우리 은비 취했네.
บินเมาหนักแล้วฉันพาเธอไปข้างในแล้วนะ
취했 어. 먼저 들어가 볼게요.
ฉันพาเธอไปเข้าข้างใน
가자.
ไปกันเถอะ
안녕.
놀다 가세요.
เรียกตัวเองนะ
아유, 얼마나 마신 거야.
จะดื่มไปเท่าไหร่เนี่ย
집 앞에 수상한 사람 돌아다 녀서 위험하다 고 했잖 아.
ฉันบอกแล้วอันตรายที่เกิดคนเดียวตอนกลางคืน
그러니까 오빠 불 렀 지.
เพราะงั้นถึงเรียกเธอมาไง
나 안 왔으면?
แล้วทำไมฉัน
오빠 안 왔으면
ถ้าเธอไม่มา
오빠 불러야지.
ฉันจะโทรหาเธออีก
그 래도 안 왔으면?
그러면
งั้น
오빠 불러야지.
จะโทรหาอีกครั้ง
<laughs> 오빠, 내 친구 얘긴 데
บ้าเพื่อนฉันมีปัญหา
진짜 짱 친, 완전 짱친.
เพื่อนจริงๆน่ะเพื่อนของเธอ
걔가 자기 좋아하는 사람 이 자기 안 좋아하면 어떻게 하 냐는데.
เธอชอบ ตอบจริงๆ
그럴 땐 어떻게 해야 돼?
เธอควรทำยังไงทำไงดีอ่ะอันนี้ บางทีคุณควรยอมแพ้ อันนี้ไป
에이, 고백하라 그래.
สารภาพออกไปนะทำไมอ่ะ
왜?
할까 말까 할 때 는 하는 게 후회를 덜 하더라고.
แล้วที่เธอไม่แน่ใจ มันดีกว่าที่ทำแล้วไม่เสียใจโอ้
응, 맞아. 그래야지.
ใช่เลยฉันควรจะให้กำลังใจตัวเอง
다시 화이팅 해야지.
너 가 왜
เพื่อทำมัน ทำไมเธอ
화이팅해?
응? 아, 아니, 다시
ฉันหมายถึงฉันควรจะ
화 이팅 해 보라 고 친구한테 말해 준 다는 거 지.
บอกเพื่อนฉันให้ทำมัน
우리 이제 집에 가자.
กลับมากันเถอะ
<laughs> 은비가 집에 왔 어 요.
เอินบินกลับมาแล้
얼른 씻고 자.
ว ไปล้างตัวนะโอเคฉันจะไปอาบน้ำ
응, 나 씻 는다.
저 잠시 시간 되 세요?
เฮ้ย ได้เวลาสัก นิดไหม
아, 오늘 얘기하자 고 하셨 죠?
เธออยากคุยวันนี้ใช่ไหม มันเป็นช่วงแบบออกเดทของเราเหรอ
저 이거.
นี่ฉันมีให้เธอ
이게 다 뭐 예요?
นี่มันอะไรทั้งหมดนะ
저 요 앞에 서
ฉันไปทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านสะดวกซื้อมาแถวนี้อุ้ยทำงานพาร์ทไทม์เหรอ
편의점 알바 시작 했거 든 요.
알바를 한다 고 요?
ทำงานพาร์ทไทม์เหรอ
네, 그래서 유 마 님 오시 면 꼭 말씀드리고 싶 었어요.
ใช่แล้วฉันอยากจะ บอกเธอจริงๆอยู่มัน
이거 다 유마님 하세 요.
ทั้งหมดนี่เพื่อเธออุ้ย
네? 이 걸 다 요?
เพื่อฉันทั้งหมดนี่เลยเหรอ
사장님이 알바 끝 나고 이것저것 챙 겨주셨 어요.
เจ้าของร้านมาฮะ ฉันหลังเลิกงาน
세상에 좋은 사람 은 진짜 많 은 것 같 아요.
บนโลกนี้มีคนดีๆมากมายจริงๆ
폐기 준 것 같은데.
ดูเหมือนจะเป็นของเหลือซะมากกว่า เรียกคนอื่น ยอมแพ้ กินให้อร่อยนะคืออะไร เรียกคนอื่นคืออะไรฮะอันนี้ยอมแพ้ยอมแพ้คืออะไรอ่ะ เรียกคนอื่นกินให้อร่อยนี่คือไง
잘 먹겠습니다.
ขอบใจนะหมายถึงเรากินให้อร่อยเหรอ
어, 바풀.
มีข้าวติดแก้มเธออย่างเอ้ยเอาว่ะไคเมน
네?
เออ
고 마워요.
จึงอีเหรอขอบคุณที่กินให้อร่อยนะ
맛있게 먹 어 줘서.
หมายถึงเราอ่ะกินให้อร่อย แล้วเราทำไมเดินแบบเมาๆวะ
하,
เมาหรือเหนื่อย กล้องมันเพน ไปนอนเหยียบกระเป๋าด้วย
그래.
คืออะไรวะเนี่ย
이렇게 시간 끄는 건 아니야.
แต่ไม่สามารถถ่วงเวลาแบบนี้ได้ต่อไปแล้วพรุ่งนี้ฉันจะบอกเธอว่าฉันรู้สึกยังไง
내일 은 내 마음을 전해야겠 어.
มาแล้วฮะ ทุกคนไม่ผ่านครับ มีแค่คนเดียวที่ผ่านครับคือมินจีครับ ความรักครั้งนี้เพื่อเธอคนเดียวนะมินจี ไป ยืนยัน ไปละ chapter สุดท้ายครับ ผมรักแค่เธอคนเดียวละ
어? 연습 끝 났어요?
มินจี ซ้อมเสร็จแล้วเหรอ
어, 유만 오빠,저 이제 막 끝났는데.
ยูมันโอป้า ฉันเพิ่งซ้อมเสร็จ
응,
괜찮아요?
โอเคไหม
응.
ปวดไหนปวดหลังหรือปวด นวดหลังล่างคืออะไรอะ ไหนลองดูดิ
오 늘 얘기 해준 다는 건 뭐예요?
ตรงนี้แหละเพราะเห็นจับตรงนี้ปะ
나 솔로 앨범 곡 나왔어 요.
ฉัน มีอัลบั้มเดี่ยวพร้อมแล้ว
에? 진짜?
ไอ้นะจริงเหรอ
생 각보다 금방 나왔네요.
เร็วมากเลยนะ
그래서 오빠한테 제일 먼저 들려주고 싶어 서 불렀 어요.
ฉันเรียกเธอมาเพราะอยากให้เธอฟังเป็นคนแรกเฮ้ย
제가요?감 히?
นั่นเหรอจริงๆเหรอ โหเกินไป
준비됐어요?
พร้อมไหม
네.
พร้อม
어때요?
ว่าไงนะ นี่เหงื่อเหรอ คือผมต้องเลือกอะไรเนี่ย ปีก็ยังไม่ได้ฟังไม่ใช่เหรอ คือเนียนก่อนได้ไหมเพลงฟังพอจะ
우 와, 노래 엄청 좋은데요? 도입부도 좋고 verse에서 bridge로 넘어가는 부분이 특히 좋았던 것 같아요. 3절 클라이막스에서 묵직하게 들어간 브라스의 울림이
กูไม่ได้ กูไม่รู้
내 마음을 울렸어요.
와, 진짜 다행이다.
โอเค
근데 나 전부터 물어보고 싶은 거 있었는 데.
อยากถามอะไรเธอมานานแล้ว
뭔데요?
อะไรหรอ
어, 왜 나예 요?
ทำไมต้องเป็นฉันล่ะเฮ้ย
솔직히 예쁘고 잘난 아이돌 들 넘쳐 나는 데 왜 날 좋아했어 요?
ฉันหมายถึงมีไอดอ ลสวยๆเก่งๆตั้งเยอะ ทำไม เธอเลือกฉัน ผมเอาจริงเวลาผมชอบศิลปินคนไหนนะผม ชอบรอยยิ้มครับ
솔직히 알잖아요.
เธอรู้ไหม
본 인 웃을 때 진짜 이 쁜 거.
เวลาเธอยิ้มน่ารักมากเลยอะ
네?
전 그냥 민정님 웃는 것만 보면 행복하더라 고요.
อะไรนะ ฉันรู้สึกมีความสุข นี่แหละรอยยิ้มมันคือความสุข
진짜요?
จริงเหรอ
근데
แล้วถ้าฉันกลายเป็นคนดังล่ะ
만약 에 내가 유명해지면 어떡할 거예요?
เปิดเผยความสัมพันธ์ของเรากันเถอะ เราจะรอครับ
어, 나는 기다릴 수 있어요.
ฉันจะรอเธอนะ
평생 못 만날 거라 생각했 는데
หมายถึงฉันจะผ่านช่วงเวลาไม่ว่าจะเจออะไรมานี่ใช่เลย
그 정도야.
ตอบถูกปะเนี่ย
자, 날계란의 3시 데이트.
ยินดีต้อนรับสู่รายการเดทบ่าย3 โมงวันนี้แขกรับเชิญของเราไม่ใช่ใครที่ไหน
오늘 의 게스트 는 너무 핫한 솔로 가수의 대표 주 자
ศิลปินสุดฮอตมาร์คมินจี
박민 정 님 모셨습니다. 어서
คุณปรบมือให้หน่อย สวัสดีครับขอบคุณที่เชิญไปนะคะฉันคือปักมินจ
아, 사실 민정님 모시기가 정말 어려웠었는데 아, 진짜 나오셔서 너무 감사드립니다.
ี พวกเราพยายามเชิญร่วมรายการมานาน ขอบคุณ ที่มาวันนี้
근데 이제 사실 또 민정님 나오신다고 하니까
ก็ต้องบอกเลยว่ามีเรื่องทุกอย่างในรู้ใจจะขาด
이런 거 물어봐도 될지 모르겠는데
และฉันไม่แน่ใจเลยว่าจะถามดีไหม
그 우리 민정 씨가 최근에
คุณเพิ่งประกาศความสัมพันธ์ออกสื่อ
공개 연애를 하셔서 엄청 화제예요, 사실.
มันกลายเป็นเรื่องใหญ่โตมากเลยนะ
어떻게
แล้วคุณมีความสุขไหม
행복하신가요?
네, 행복해요.
ใช่ค่ะ ฉันมีความสุขมากๆจริงๆแล้ว
생각보다 응원해주시는 분들이 진짜 너무 많아가지고 요즘 너무 행복합니다.
ฉันได้รับ กำลังใจจาก แฟนๆมากมาย มันน่าทึ่งสุดๆไปเลย
<laughs> 아니, 어떻게 그럼
คุณช่วยบอกใบ้หน่อยได้ไหม
어떤 분이신지
ว่าคนพิเศษนั่นคือคนคนนั้น
살짝만 어떻게 좀 들려줄 수 있나요? 살짝 조금.
สักหน่อยก็ยังดี
제 1호 팬이나 다름없는 분인데요.
ก็บอกว่าเขาเป็นแฟนเบอร์หนึ่งของฉัน
너무 힘들 때 옆에서 팬분들만큼이나
คอยเชียร์ฉันตลอดแม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก
저를 응원해줬던 그런 분입니다.
팬분이야?
แฟนคลับ เหรอโอ้แล้วฉันได้ยินมา
와, 아니 근데 또 오늘 현장에도 같이 오셨다고 제가 들었거든요.
ว่า เขาอยู่ที่นี่ในวันนี้
어디 계세요?
อยู่ไหนหรอ
아, 저 있다.
아, 저 소름 끼치는 분. <laughs> 아, 그냥 스튜디오에 아주 그냥
ปฏิบอก มือ เอาเราในสตู
쏟아집니다. 그냥 아주. 아니 나 사실 작가님도 막 저렇게 웃는 거 처음 봐.
โอ้โห ฮะ แม้แต่นักเขียนของเรายังเงิน
예.
ฉันรักคุณ มินจี พอล็อกการฉากจบมินจีกลายเป็นดารา top star ออกเดทกับยูมินจีต่อ เป็นเผย อ๋อ นี่ก็คือแนวทางไปสู่ภาค2เลยฮะ อันนี้ จบแล้วครับสำหรับ
왔던
Five Hearts Under One Roof นะผมเลือกมินจีนะครับ
시간을 지나쳐 지쳐
ถ้าใครชอบคนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์
있는 내 모습이 보여요.
ใต้คลิปได้เลยว่า
거울을 봐도 평범해.
เราเป็นเมนคนนี้ ผมชอบคนนี้คนนี้คนนี้ได้นะครับ
무대는 컴컴해.
โอเค คลิปนี้
날 보는 시선도 이젠 무서워요.
ผิดพลาดประการใดขออภัยนะเจอกันในครั้งหน้านะครับ ผมอาจจะแบ่ง
어차피 쟤네들은 몰라.
ซอยเป็น part นั่นแหละถ้าใครดู ถึงตอนนี้เนาะ
속에 묻힌 다이한 누군가
ก็จะเห็นแล้วผมเอาเป็น
멋대로 생각하라고 해.
EP EP ให้
언젠가는 드러나지 아름다운 진짜.
นะครับ ก็
우린 다 그렇게 살아가는 중이야.
สู้ๆครับ
어두움에 눈이 먼 채로 누가 내게 말해줬지. 어두운 밤하늘의 밝은 별은 밝게 더 빛나. 무지개 핀 파란 하늘같이 녹여줘요. 달달한 sweet sweet 바닐라 아이스크림 크림. 하늘 높이 떠있는 저 달을 바라봐요. 달달한 sweet sweet 바닐라 아이스크림 크림. 널 만나고선 많이 변했어. 나도 이제는 내게 필요한 게 뭔지 알 것 같아. 처음 느껴보는 달달한 느낌이야. 더 이상 비교하지 마. 이게 내 마음이니까. 조금만 더 가까이 다가가고 싶어요. 두 번 다시 놓치지 않을래. 무지개 핀 파란 하늘같이 녹여줘요. 달달한 sweet sweet 바닐라 아이스크림 크림. 하늘 높이 떠있는 저 달을 바라봐요. 달달한 sweet sweet 바닐라 아이스크림 크림. 널 만나고서 많이 변했어. 너도 우리에게 일어나는 일이 전부 꿈만 같아. 잊고 싶지 않은 달달한 꿈이야. 더 이상 기죽지 않아. 이게 내 사랑이니까. 무지개 핀 파란 하늘같이 녹여줘요. 달달한 sweet sweet 바닐라 아이스크림 크림. 하늘 높이 떠있는 저 달을 바라봐요. 달달한 sweet sweet 바닐라 아이스크림 크림.